กลิ่นปลาร้าโดนใจมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่ คาเฟ่บ้านนอกคอกควายนะคะ คาเฟ่ เมนูอาหารนะคะ บ้านนอกคอกควายค่ะ เยอะแยะเลย จานเดียวก็มีนะคะ ต้มยำ พวกยำค่ะ ตำ ส้มตำก็มี นี่เครื่องดื่มค่ะ เครื่องดื่ม ของกินเล่น พิซซ่าก็มีนะคะ ตูก็มีค่ะ ชากาแฟค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นซุ้มๆอย่างนี้นะคะ ซุ้มไข่ซุ้มมันอีกแล้ว
จะไปไหนครับ
แล้วเต้นนั่งมองวิว
ไม่ไปไม่ไป ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ตำซั่ว
สวัสดีครับ
ข้าวผัดเกลือ
นี่คือข้าวผัดเกลือครับ
วันนี้สั่งง่ายๆนะคะข้าวผัดเกลือแล้วก็ตำซั่วมาลองชิมดูก่อน เดี๋ยวมีอีกของคุณเดีย ส่วนน้ำก็จะเป็นชาเย็น แล้วก็ชาเขียวลาเต้มัทฉะ ตำซั่ว ข้าวผัดเกลือ
สำหรับเมนูแรกของวันนี้ที่เราจะลองชิมนะครับจะเป็น ตำซั่วนะครับ น้ำปลาร้านี่ข้นคลักเลย นี่ครับ กลิ่นปลาร้าโดนใจมาก อร่อยมีความเปรี้ยว
ไม่บอกรสชาติค่ะ
น้ำ
รสชาติเป็นไง
ปลาร้ารสชาตินัวๆครับรสชาตินัวๆตามสไตล์ ส้มตำภาคอีสาน เส้นขนมจีนก็ โอเคครับแต่มันนานไปหน่อยไหมเนี่ยอืดนิดหนึ่งแต่ว่าโอเคนะ ไม่เผ็ด นี่เราไม่ได้ระบุความเผ็ดบอกเข้าไปนะแต่ว่าเขา ตำออกมาก็ รสชาติไม่เผ็ดนะ แต่ปลาร้าไม่เหม็นเนี่ย ครับ นี่เป็นข้าวผัดเกลือนะครับ จะเป็นข้าวผัดไข่มีแครอท
นี่
มีข้าวโพดมีถั่วลันเตา ไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะไม่มีเนื้อสัตว์เลยจะเป็นข้าวแล้วก็ไปผัดกับ พวกไข่แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ หอมไข่หอมเนย ใส่เนย เหมือนข้าวผัดเด็กอะ ลองชิมดูครับ รสชาติอร่อยนะกลมกล่อม เหมือนข้าวผัดเด็กอะ ที่แบบว่า ผัดเป็นถาดใหญ่ๆอะ แล้วก็ มีเนยหอมๆ เพลินๆรสชาติไม่มีโดดไปทางไหนนะกลางๆเลย แต่ไม่จืดนะมีรสชาติแต่ว่าไม่ หนักไปทางใดทางหนึ่ง
พี่บ๊อกบอกกินอะไรครับ เต้
ลองชิม
มองวิวค่ะ
ครับ
นี่ข้าวผัดหมูนะคะของคุณเบียร์เดี๋ยวเรามาลองชิมข้าวผัดหมูกัน
ไม่เป็นไรเราไม่มีปัญหา ข้าวผัดหมูที่นี่ครับใส่ข้าวโพดด้วย มีข้าวโพดมีถั่วลันเตาเหมือนข้าวผัดนั่นทุกอย่าง
แค่มีหมูเพิ่มใช่ไหม
แค่เพิ่มเอ้ยไหนหมู แล้วหมูเป็นหมูสับด้วยครับเนี่ยหมูสับ เนี่ย หมูชิ้นเล็กๆ เป็นข้าวผัดหมูสับเหมือนที่นี่เขาจะทำมันแบบว่าพื้นฐานข้าวผัดไว้แบบหม้อใหญ่ๆอะ <laughs> แล้วก็อยากจะเอาเนื้อสัตว์อะไรก็เอาลงไปคลุก เพราะว่า ตัวข้าวนี่แบบว่าเหมือนกันเลยแหละ กลิ่นก็เหมือน รสชาติ มีความหวาน นี่เขาไม่ใส่น้ำตาลทรายนะ แต่นี่เขาใส่น้ำตาลมีความหวานมีความเค็มมีรสชาติมากกว่า ไม่รู้ว่าเขาต้องปรุงรสหมูด้วยหรือเปล่านะ
อ่ะพี่บ๊อกอยากกิน
โอเค แล้วต้มยำ ต้อง แต่พอใส่น้ำปลาไปอร่อยเลย แต่ส้มตำได้อะส้มตำเนี้ย เขาได้มีผักเคียงให้หน่อยนะ เออ
ต้มยำ
ผมครับ
นี่คือต้มยำปลานิล
ต้มยำปลานิล ต้มยำปลานิลครับ เป็นปลานิลเขื่อนเด้อ เราจะมาดูครับโอ้โห ปลานิลมีปลานิลอยู่ประมาณ3ชิ้นใหญ่ๆครับ นี่ ตัวไซส์ใหญ่อยู่นะครับแล้วก็จะมีพวกเครื่องไปก่อนเลย
ตักชิมก่อนเลย
มีปลาอยู่3ชิ้นโดยประมาณ น้ำซุปของปลานิลก่อนนะครับต้มยำ เป็นต้มยำน้ำใสนะ ร้อน เป็นต้มยำที่ไม่เปรี้ยวอ่ะ แต่อร่อยนะแต่กินแล้วแบบแต่ซดแล้วสดชื่นครับไม่ได้เปรี้ยวโดด
แล้วรสชาติเป็นยังไง
รสชาติ เหมือนต้มปลา เป็นรสชาติ ไม่ออกไปทางไหนเลย ตามความเห็นนะ ไม่ออกไปทางไหนทางหนึ่ง แต่ตักน้อย แต่ปลานิลเนื้อสดอยู่อะ สดเลยครับ นี่เนื้อปลาเนี่ย มาให้ดูเนื้อปลา เนื้อปลาเป็นไงเนื้อปลาดี ปลาสดมาก
ก็เลยที่ หมดเกลี้ยงทุกอย่างนะคะ สำหรับวันนี้ก็ อิ่ม อิ่มไหมคะ
อิ่มมาก
นี่วิว นี่ก็เป็นวิวร้าน บ้านนอกคอกควายนะคะ อันนี้เรามาตอนบ่าย อากาศก็จะร้อนๆหน่อย
ค่ะสำหรับร้านบ้านนอกคอกควายนะคะ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นตำบลเขื่อนอุบลรัตน์นะคะอำเภออุบลรัตน์ยังไงก็ถ้ามาแถวนี้ก็แวะมารับประทานอาหารกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ